BYD ท้าทาย Honda ทดสอบผลิตแบตเตอรี่ All Solid State แล้ว เล็งผลิตขายในเชิงพาณิชย์ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน คาดการณ์ราคาไม่ต่างกันมากจากแบตเตอรี่ในปัจจุบัน เมื่อราว สอง เดือนก่อน โตโยต้าได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการยานยนต์ของโลก ด้วยการแถลงข่าว พร้อมแสดงสายการผลิตแบตเตอรี่แบบ All Solid State ที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่จะพลิกเกมให้กับหลายๆ บริษัทที่มีเทคโนโลยีชนิดนี้อยู่ในมือ โดยเฉพาะบริษัทที่สามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ก่อนเป็นรายแรกๆในตลาด โดย Honda ได้ออกมาเปิดเผยสายการผลิตสาธิตแบตเตอรี่แบบ All Solid State ที่ Honda ผลิตขึ้นโดยบริษัทเองเพียงลำพัง ก่อนที่จะสร้างกระบวนการผลิตแบบ Mass Production ต่อไป โดยสายการผลิตดังกล่าวถูกสร้างขึ้นบนที่ดินของบริษัท Honda อาร์ แอนด์ ดี จำกัด ที่ตั้งอยู่ในเมืองซากุระ จังหวัดโทชิงิ ประเทศญี่ปุ่น โดยในระหว่างที่ดำเนินการตรวจสอบทางเทคนิคสำหรับการสร้างกระบวนการผลิตแบบ Mass Production จากสายการผลิตสาธิตนี้ Honda จะทำการกำหนดคุณลักษณะพื้นฐานของเซลล์แบตเตอรี่ไปด้วย โดยมีเป้าหมายที่จะเริ่มนำแบตเตอรี่แบบ All State ไปใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า ที่จะมีการเปิดตัวสู่ตลาดในช่วงครึ่งหลังของทศวรรษนี้ หรือในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ และแน่นอนว่าความเคลื่อนไหวของ Honda ในครั้งนี้ทำให้ทุกสายตาจับจ้องไปที่พี่ใหญ่ในวงการรถยนต์ญี่ปุ่น อย่างโตโยต้าที่เคยออกมาวาดฝันว่าจะสามารถผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้ออกมาทำตลาดได้ในช่วงปลายทศวรรษนี้เช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าทางบริษัทเองก็ไม่มีอะไรคืบหน้าไปกว่านั้น เพราะแม้แต่แผนการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ก็ยังคลุมเครืออยู่ด้วยซ้ำ แถมสถานการณ์ล่าสุดก็ยังเปิดทางให้โตโยต้าไม่จำเป็นต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีชนิดนี้ออกมาแข่งขันกับคนอื่น เพราะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา บริษัทมียอดขายรถยนต์ไฮบริดสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทยังมีเวลาเหลือเฟือ ในการรับมือกับกระแสรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ที่กำลังเข้ามาชิงส่วนแบ่งทางการตลาด อย่างไรก็ตาม ความก้าวหน้าของค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นอย่าง Honda กำลังเป็นแรงกระตุ้น และกำลังถูกท้าทาย โดยคู่แข่งจากบริษัทยานยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่จากจีน อย่าง BYD ที่มีความเคลื่อนไหวในด้านนี้เช่นกัน เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่งาน China All Solid State Battery Innovation and Development Summit Forum ครั้งที่ สอง นายซุนหัวจุน ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของบริษัทเซินเจิ้น BYD Lithium Battery ได้เปิดเผยว่า BYD ได้เริ่มผลิตแบตเตอรี่แบบ All Solid State ขนาด หกสิบ แอมป์อาว จากสายการผลิตนำร่องในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยบริษัทจะเริ่มสาธิตการใช้งานจำนวนมาก รวมถึงการติดตั้งแบตเตอรี่ All Solid State นี้ในราวปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจะมีการนำไปใช้เป็นวงกว้างหลังจากปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไป นอกจากนั้น นายซุนยังทำนายอีกว่า จากมุมมองของเขา หากมีการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดนี้ไปได้นานระยะหนึ่ง และมีการผลิตออกมาในเชิงพาณิชย์แล้ว แบตเตอรี่ ternary แบบ Solid State และแบตเตอรี่ ternary แบบ Liquid State อาจมีราคาที่ไม่ต่างกันมาก ก่อนหน้านี้ในเดือนกันยายนของปีที่แล้ว นายซุนระบุว่าเขายังคงเสริมสร้างทีมวิจัยและพัฒนาแบตเตอรี่เจเนอเรชันต่อไป เช่น แบตเตอรี่ Solid State ที่ใช้วัตถุดิบแบบใหม่ โดยแบตเตอรี่ Solid State Sunfire เป็นหนึ่งในแนวทางที่ว่าเมื่อมองไปข้างหน้า ซุนเชื่อว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเก้า จะเป็นช่วงที่สามารถทำการสาธิตการใช้งานแบตเตอรี่ Solid State Sunfire ที่จะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าระดับกลางถึงระดับสูง และตั้งแต่ช่วงปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบสอง แบตเตอรี่ Solid State Sunfire จะเข้าสู่ช่วงขยายตัว และจะถูกใช้ในรถยนต์ไฟฟ้ากระแสหลักได้ เหลียนอูโป หัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์ และหัวหน้าทีมวิศวกรยานยนต์ของ บี วาย ดี และคณบดีสถาบันวิจัยวิศวกรรมยานยนต์ ได้สะท้อนความรู้สึกในทำนองเดียวกัน โดยคาดการณ์ว่าการทำให้สำเร็จภายใน สาม ปีนั้น อาจจะเป็นเรื่องยาก แต่เวลา ห้า ปีดูจะสะท้อนความเป็นจริงมากกว่า นอกจากนี้เหลียนยังอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่า อันเนื่องมาจากปัจจัยต่างๆ เช่น ต้นทุนและความสามารถในการควบคุมวัสดุ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตจะไม่ถูกจำกัดออกไปจากตลาดภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า เพราะแบตเตอรี่แบบ Solid State ส่วนใหญ่จะถูกนำไปใช้ในรถยนต์ระดับ High-End ที่จะเข้ามาเสริมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่จะถูกนำไปใช้ในยานพาหนะระดับต่างๆ บทบาทของ เอ ไอ ในการวิจัยและพัฒนาแบตเตอรี่ ยุค เอ ไอ ได้นำมาซึ่งการส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาแบตเตอรี่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยช่วยให้สามารถค้นหาและวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณมหาศาลในเชิงลึกได้ ตามที่โอหยางหมิงเกา นักวิชาการจากสถาบันวิทยาศาสตร์จีน และสถาบัน ซี เอ เอส ไอ พี ของจีนเปิดเผย โดยเขาคาดการณ์ว่าประสิทธิภาพการวิจัยและพัฒนาแบตเตอรี่สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ หนึ่งถึงสอง เท่า ทำให้ประหยัดต้นทุนการวิจัยและพัฒนาได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สถาบัน ซี เอ เอส ไอ พี ก่อตั้งขึ้นร่วมกันโดยยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่ เช่น ซี เอ ที แอล และ บี วาย ดี ในเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการพัฒนาด้านวิชาการ และอุตสาหกรรมของแบตเตอรี่ Solid State ทั้งหมดในประเทศจีน ซึ่งมีนัยยะว่าหากทั้งสองบริษัทประสบความสำเร็จในการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดนี้ หรือชนิดใหม่ได้ วงการยานยนต์ไฟฟ้าของโลก วงการยานยนต์ไฟฟ้าของโลก ก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้งานแบตเตอรี่แบบใหม่ในรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองด้วย เพราะทั้งสองบริษัทยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่เป็นซัพพลายเออร์แบตเตอรี่ให้กับหลายบริษัทรถยนต์ทั่วโลก ที่นอกจากจะนำไปสู่การแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นแล้ว ยังเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตในทางอ้อมอีกด้วย แต่เมื่อถึงตอนนั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าค่ารถยนต์จากญี่ปุ่นอย่าง Honda หรือ บี วาย ดี และพันธมิตร จะสามารถผลิตแบตเตอรี่ All Solid State ออกมาใช้ในเชิงพาณิชย์กับรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองได้เร็วแค่ไหน ซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้น ไทม์ไลน์ของทั้งสองกลุ่มก็อยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันด้วย เทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ใช้งานในปัจจุบันก็มีแนวโน้มที่จะถูกลงมากขึ้นไปอีก ทำให้เป็นผลดีกับผู้บริโภค พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ